ใครที่สนใจนะครับ Fortuner นะครับซึ่งเป็นรถตลาดที่คนนิยมมากที่สุดในประเทศไทยถูกค้นหาเยอะที่สุด ฉะนั้นใครต้องการนะครับ เนื่องจากว่าเรามี Fortuner เข้ามาจำนวนมากเลยกว่า 500 คัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้นะครับ เนื่องจากว่าเรามี Fortuner เข้ามาจำนวนมากเลยกว่า 500 คัน ตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ100กว่าคัน ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้กับมะรืนจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ ใครที่สนใจนะครับ Fortuner นะครับซึ่งเป็นรถตลาดที่คนนิยมมากที่สุดในประเทศไทยถูกค้นหาเยอะที่สุด ฉะนั้นใครต้องการนะครับรถตามสภาพไมล์เดิมๆการันตีเลขไมล์เดิมๆแน่นอน ราคาเราเริ่มต้นอยู่แค่เพียง 799,000 บาท โอ้โห ราคานี้ครับ หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว แต่ราคานี้ยังไม่รวม VAT นะครับ ลูกค้าต้องบอกก่อนนะครับ มีตั้งแต่เลขไมล์50,000 โล จนถึง 300,000 โล ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการซื้อไปขายนะครับ ก็ติดตามนะครับในช่องสยามอินเตอร์สำหรับการประมูล เราจะเริ่มทยอยออกมาสำหรับการประมูล ท่านใดที่ต้องการซื้อไปใช้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ จัดไฟแนนซ์ Fortuner รุ่นนี้นะครับ ปี 2016 เกียร์ออโต้เครื่อง 2.4V ขับ 2 สีบรอนซ์เงินล้วนๆ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 900,000 บาท โอ้โห เราเปิด 799 จัดได้ 900,000 บาท ท่วมไม่ต้องดาวเลยสักบาทเลย แต่สภาพแต่ละคันไม่เหมือนกัน เกรดแต่ละคันไม่เหมือนกัน ดูเอาว่าจะเอาตัวไหนยังไง มาก่อนได้ก่อน มาช้าหมดอดด้วย 3 เดือนขายหมดแน่นอน 500 คันนะครับ จากเพจสยามอินเตอร์การประมูล เดี๋ยวผมจะพาไปดู detail รถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะกล้องเชิญมา ข้อมูลรถนะครับ Fortuner ปี 2016 เกียร์ออโต้ขับ 2 เครื่อง 2.4V นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงโครเมียม เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ไม่ว่าปี 2015 16 17 จนถึงปี 2000 กระจังหน้าเหมือนกันหมดนะครับ
Okay.
แม็กนะครับ 18 นิ้วนะครับ 60 265 อันนี้ตัวมาตรฐานเขาเลยนะครับ ยางยังโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้อีกประมาณปีกว่าๆรถเนี่ยเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เข้าศูนย์ตลอด มี book service คู่มือครบนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยเราสามารถเปิดประตูได้โดยการ keyless เราเปิดได้เลย แค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวเราเท่านั้น ตัวนี้ก็จะมีตัวที่พักเท้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น rack ที่ สามารถจับได้ ตัวนี้นะครับเปิดด้านหลังนะครับ เป็นการเปิดแบบไฟฟ้านะครับ เรากดปุ๊บมันก็จะเปิดอัตโนมัติเลย ตัวนี้รีโมทของมันมี 2 ดอกนะครับ ครบเลยไอ้เรื่องหนีบไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีระบบให้อยู่แล้วนะครับ เวลาถ้ามันจะหนีบเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะหยุดนะครับ เนี่ยพอมาแตะโดนปุ๊บมันก็จะหยุดนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องหนีบนะไม่มีหนีบแน่นอนด้านล่างนะครับลูกค้าครับมาดูครับมีแม็กสำรองให้เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์มาปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ปรับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับอย่างเดียวนะครับตัว 2.4 เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับอย่างเดียวกระจกเป็นไฟฟ้าแบบออโต้นะครับกดทีเดียวนะครับ
Okay.
ลงหมดเลย ตัวนี้นะครับเป็นระบบ touch screen ก็พวงมาลัย multifunction นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถโทรศัพท์ได้ต่อเชื่อมต่อบลูทูธอินเทอร์เน็ตได้นะครับพูดผ่านไมค์กับรถได้เลยเครื่องเงียบนะครับคันนี้วิ่ง 200,000 โลความเร็วสูงสุดอยู่ที่200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคันนี้อัตราเร่งนะครับ1จนถึง100นะครับใช้เวลา 10.8 วินาทีวงเลี้ยวนะครับอยู่ที่ 5.8 เมตรนะครับเลี้ยวนะครับตีโค้งอ่ะ 5.8 เมตรนะครับแอร์แบ็กมีทั้งหมด 6 ใบมีซ้ายขวามีตรงนี้ 4 ใบแล้วมีคนขับด้านซ้ายกับด้านขวาอีกทั้งหมด 6 ใบเฉพาะคู่หน้าส่วนแอร์ด้านหลังนะครับแยกกับด้านหน้านะครับแอร์ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เองก็มีแอร์ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยแยกกับด้านหน้าเลยแยกกันเลยโดยสิ้นเชิงแล้วก็ไฟเป็น LED เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นการขับแบบ Economic ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ Power Mode ก็เป็นการขับแบบได้รอบอัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับแต่กินน้ำมันเยอะต้องบอกก่อนเบาะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เขาล็อกนะครับสามารถเอาลงอย่างนี้ได้แล้วก็ล็อกเกี่ยวไว้ได้เพื่อวางของนะครับตัวนี้นะครับโอเคนั่งได้หมด7คน7 คนข้อมูลรถจะประมาณนี้เห็นไหมครับก็จะมีจอดเรียงเลยฉะนั้น Fortuner ล้วนๆ500 คันที่เข้ามาเราใช้เวลา 3 เดือนขายหมดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทั้งพ่อค้าจะมาประมูลตามนี้เลยครับเริ่มต้นที่799มีตัวเดียวเลยครับ 2.4 อย่างเดียวเลย สำหรับรถ Fortuner ครั้งนี้นะครับมหกรรม Fortuner ปี 2016 การันตีไมล์แท้ทุกคัน เข้าศูนย์ตลอดมีคู่มือ book service ครบ รถส่วนใหญ่เป็นรถเกรด A เกรด B เยอะนะครับ รถไม่มีชนนะครับ จะมีเฉี่ยวชนบ้างก็ราคาก็จะ drop กันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเรียนเชิญเลยติดต่อได้แต่วันนี้เลยนะครับ Fortuner 2.4 นะด่วนเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับ 500 คันนะครับจากเพจสยามอินเตอร์การประมูลฝากด้วยถ้าท่านใดสนใจเรียนเชิญติดต่อได้เลยครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมากดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไรท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ For Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแถมจะมีวงเงิน for pan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลยออกรถ0 บาทผ่อนเป็นระยะเวลา 8 ปีฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูกสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 02-119-7111 หรือติดต่อที่ line @sia.co.th เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ